こんにちはโปเต้ですสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ วันนี้เราว่าด้วยกันของเรื่อง ผิวโทรมนะครับผมผิวที่หย่อนคล้อยนะครับผิวที่มีริ้วรอย หรือผิวที่มีปัญหาจุกจิกบนสภาพผิวหน้าของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นการเปิดประเดิมนะครับเซรั่มในตำนานและเป็นหนึ่งในหลาย ๆ ตัว และได้ฉายาว่าต้องเป็นเซรั่มที่ถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับ เจ้าตัวนั้นก็คือ Tram Estee Lauder Advanced Night Repair นะครับ หรือเราเรียกกันว่า Estee Lauder ANR นะครับผม ตัวนี้เขามีคุณสมบัติดีหรือเด่นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขวดที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นขนาด30 ml นะครับ ผมซื้อจากห้างแถวบ้านนะครับผม ตัวนี้ใช้มาแล้ว 4 เดือนนะครับ ช่วงใช้ช่วงเดือนแรกเนี่ยเป็นฤดูหนาวก็จะใช้เยอะหน่อย ปัจจุบันที่ญี่ปุ่นเป็นฤดูร้อนนะครับ ผมก็จะลดปริมาณการใช้ลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางแบรนด์เขาเคลมเรื่องอะไรกันไว้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเขามาเพื่อซ่อมแซมผิวและก็กู้ผิวโทรมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าส่วนผสมเด็ดๆมีอะไรกันบ้าง มาเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมหลักหรือเป็นส่วนผสมที่เขานำมาชูโรงในเจ้าตัว estee anr นะครับผม แต่จะไม่ธรรมดานิดนึงนะครับ วันนี้เราจะเชิญองค์คนใต้มาแหลงนะครับ จะเป็นการรีวิวส่วนผสมแบบภาษาใต้นะครับ แหลงใต้กันเลย เอาเชิญ สวัสดีนะโปเต้ไง ไม่ใช่องค์นี้ สวัสดีนะเด็กๆนะปีเอง ไม่ใช่องค์นี้ หวัดดีครับจ่ายแล้วตกแล้วละตัวนี้ละถูกเลยอ้าวมาตาตัวแรกเนี่ยสารสกัดตัวแรกเป็นตัวชูโรงของเขาก็คือ Bifida Ferment Lysate นะตัวนี้ เขาเป็นสารสกัดที่ได้จากการหมักบ่มแบคทีเรียที่ชื่อว่าไบฟีด้านะซึ่งทางแบรนด์เขาเคลมว่าช่วยอะไรมั่งอะตัวนี้ช่วยเรื่องการซ่อมแซมผิวระดับ DNA บอกเลยโอ้ลึกขาดนะตัวนี้เสริมภูมิคุ้มกันผิวให้แข็งแรงนะก็คือมีสมดุลผิวที่ดีนั่นแหละ และลดความเสียหายของผิวนะจากรังสี UV ถูกแดดมาแล้วมีความเอิ่มแดงเกริมไร้พันเนียนะ เอาตัวนี้ฟาดลงไปเลย ความลอยแดงความแพ้ความโดนแดดมาอันให้ภายใน1 ชั่วโมงนะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเนียนนะ แล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณเพื่อแน่นกระชับอิ่มฟูริ้วรอยก็หายไป นี่นะตัวแรก Bifida Ferment Lysate มากันที่ตัวถัดไปนะ ตัวถัดไปก็คือ tripeptide 32นะ ไตรเปปไทด์32ก็คือเป็นเปปไทด์ชนิดที่ว่าเข้าไปกระตุ้นการเปลี่ยนการทำงานของ clock gene clock gene คืออะไรล่ะ clock gene ก็คือนาฬิกาทางชีวภาพของสิ่งมีชีวิตถึงเราอันเป็นมนุษย์เราก็มีชีวิตไหมมีแต่ถ้าเชิญนาพี่มานาพี่ตอบตัวนี้ไม่ได้แน่ๆเพราะนะพี่ไม่มีชีวิตแล้ว เขาช่วยไล่อะเรื่องนี้ช่วยกู้ผิวโทรมนะผิวที่ขาดสมดุลพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่พอนอนดึกนะให้กลับมามีสมดุลผิวที่ดีและเป็นปกติตัวนี้ก็คือเปปไทด์ไตรเปปไทด์32ตัวถัดไปนะแลคโตบาซิลัสเฟอร์เมนต์แลคโตบาซิลัสเฟอร์เมนต์ก็คือเป็นสารสกัดที่ได้จากการหมักบ่มแบคทีเรียที่ชื่อว่าแลคโตบาซิลัสได้ยินบ่อยใช่ไหมในนมเปรี้ยวอันยากงยาคูบีทาเก้นไรพันนั้นนะอันและตัวเดียวกันเลยและตัวนี้นะทางแบรนด์เขาเคลมว่าช่วยซ่อมแซมผิวระดับ DNA เหมือนกับตัว Bifida Ferment Lysate เลยตัวนี้ช่วยเหมือนกันแสดงว่าเข้ามา confirm และแน่เลยที่จะซ่อมผิวที่จะกู้ผิวโทรมของเรา นะตัวนี้นะครับอะไรชื่ออะไรนะแลคโตบาซิลัสเฟอร์เมนต์ ตัวสุดท้ายคือ squalene squalene คือสารสกัดจากปลาน้ำลึกนะช่วยอะไรอะช่วยให้ผิวแข็งแรงชะลอริ้วรอยแห้งไวให้ค่อยๆดีขึ้นลอยให้กันแล้วข่าวนี้นะ อย่าเรียกว่าให้ผมบอกเลยว่าน่าจะตื่นขึ้นเรื่อยๆเลยถึงผลลัพธ์ที่ผมได้มันตื่นมาเดี๋ยวมาแลกกัน แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะพิเศษมากเลยแต่ตัวนี้ได้ยินกันบ่อยอยู่แล้วนะก็คือโซเดียมไฮยาลูรอเนตนะโซเดียมไฮยาลูรอเนตอาถ้าพูดอาจจะฟังไม่คุ้นหูคือตัวเดียวกันกับ hyaluronic acid นั่นแหละตัวเดียวกันเลยนี่หรืออีเรียกว่าพันเพื่อเรียกไฮยาลูรอนไฮยาอะไรพันนั้นได้เพนเรียกอะไรก็ได้ก็คือกลุ่มที่เข้าให้ความชุ่มชื้นนะอยู่ในกลุ่มของ humectant ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็นอกจากให้ความชุ่มชื้นแล้วยังดูดความชุ่มชื้นที่อยู่ข้างนอกผิวเราอันเข้ามาในผิวกันไอ้ยะไม่ธรรมดาและตัวเนียน ความชุ่มชื้นเป็นจุดกำเนิดของผิวที่มีสมดุลที่ดีพอผิวมีสมดุลที่ดีก็มีผิวที่แข็งแรงปัญหาอะไรก็ทั้งหลายปัญหาใดๆก็ไม่มายำกลายอัน ลองตาจัดนี้ มาเดี๋ยวเรามาแล่เหลืองของเนื้อสัมผัสและกลิ่นของเขากันว่านะว่าเป็นผันปื้อมั่งตัวนี้นะเป็นหัว dropper นะอันนี้เป็นจุกยางนะกระบีบจึกๆสักนิดหนึ่งแล้วก็ขวดนี้เป็นขนาด 30 ml ซื้อจากห้างแถวบ้านนะ ยังมีภาษาญี่ปุ่นอยู่เลยนะอันนี้ เดี๋ยวเรามาแล่กัน ซี่ข้องเนื้อนะก็เป็นซี่ออกส้มๆนวลนวลพันนี้นะซี่อ่อนๆดูแล้วบายตาบายใจจังนี่เดี๋ยวเราดอกเนื้อให้แล่นะ เนื้อก็ไม่ได้แบบว่าเบานะเนื้อมีความยืดยืดยุ่นยุ่นสักนิดหนึ่ง นี่นะ เห็นไหม แต่ว่า หน้าอีซึมหงายเดี๋ยวข้อทาสักนิดเสียได้ตังแห้ง <laughs> หน้าไม่ดีก็ลองทาไปถ้าหน้าดีไม่ต้องแล่อะไรมากไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียตังอะไรมากนี่หน้าไม่ดีไง ซึมง่ายกลิ่นผันเพื่อ กลิ่นมีกลิ่นของแอลกอฮอล์นะเพราะว่าเขามีการมักบ่มไงพอมักบ่มผันปื้อก็ต้องมีเหมือนกับไอตัวน้ำตบของเขาอ่ะ น้ำตบเขาคือ Estee Lauder Micro Essence อันนั้นก็มีการมักบ่มพอมักบ่มผันปื้อมันก็ต้องมีแอลกอฮอล์ กลิ่นไม่มีน้ำหอมนะตัวนี้มีแอลกอฮอล์แต่ไม่มีน้ำหอมไม่ต้องท่ามาความหอม Essential Oil อะไรก็ไม่ใส่มา <laughs> กลิ่นก็เหมือนมันเพื่อเหมือนยายาในห้องแลบมัน ไม่ได้เหม็นนะบอกเลยกลิ่นหลับได้เพราะว่าคุณสมบัติเขาดีว่ามองข้ามเรื่องกินไปตาอย่าไปสนใจอะไรมาก I don't care I don't care จำไว้เลย ถ้ามันใจดีกับผิวอย่างอื่นเราก็ I don't care ถ้าไม่แพ้ก็ I don't care ใช้ไปตาถ้ามีตังก็ I don't care ซื้อไปตา จริงๆเราก็ไม่อยากใช้แต่ใช้สักนิดให้มันดูเก๋ๆมันดีเจ๋งไปจัดนี่บอกเลยเดี๋ยวมาแล่เรื่องของผลลัพธ์กันว่านะว่าเขาให้ผลลัพธ์ผันผือกับผิวผมมั่ง ตัวนี้นะผลลัพธ์ที่ผมได้รับเลยนะมันเป็นผันเผือเมื่อทำให้ผิวผมมีสมดุลที่ดีมากขึ้นพอผิวสมดุลดีผิวก็แข็งแรงผิวแข็งแรงก็ทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาผิวนะริ้วรอยเห็นไหมว่าผมมันเวลารีวิวมันแบบเป็นคนแบบแสดงสีหน้าอารมณ์แบบเยอะๆอ่ะมันก็จะต้องเกิดริ้วรอยได้ง่ายว่าคนอื่นลาวเพราะจริงๆอันเราไม่ได้แรงแบบธรรมดานะเราไม่ได้เป็นคนธรรมดาแบบนั้นไง พอดีแล้วเราก็เป็นคนที่ over acting ไงล่ะไม่สิอย่าเล้าหรือฉันเลยนะฉันก็อยากจะแสดง acting ที่มันชัดเจนไง ก็เลยเกิดริ้วรอยแล้วริ้วรอยเกิดขึ้นง่ายมากนะครับผมอ้าวกลับมาแรงตายว่าพอริ้วรอยผมริ้วรอยเกิดขึ้นง่ายเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราก็เครียดเอาบอกเลยว่าริ้วรอยดีขึ้นสมดุลดีริ้วรอยดีขึ้นผิวแน่นกระชับขึ้นนะรูขุมขนก็กระชับขึ้น ความผันเพื่อซี่หน้าโทนของหน้าเราเวลาเรานอนน้อยเรานอนดึกอะไรพันเนี้ยมันก็จะทำให้หน้าเราดูแบบซีดๆดูเป็นไบโพล่ามั่งผิวทั้งวันดูแปลกๆคือเดียวมันในวันเดียวกันเนี่ยเดียวมันเดียวแห้งหรือเดียวแห้งเป็นบางจุดเดียวมันเป็นบางจุดผิวเป็นไบโพล่าอันนั้นเราก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยเข้ามาปรับสมดุลผิวได้ดีมากๆเลยนะริ้วรอยดีมากๆเลยโทนของสีผิวก็ดีมากๆเลยเนี่ยคือใดๆก็แล้วแต่ให้กลับไปมองเลยว่าตัวเนียนเขามาปรับสมดุลผิวมาซ่อมแซมผิวโทรม พอชื่อเขาก็บอกว่า repair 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 แบบเพื่อ repair แบบขั้นสูงสุดอันพอมีคำว่า advance ไง advance Night Repair พอ night repair จะมา repair กลางคืนตัวนี้ไม่ได้ใช้แค่กลางคืนนะมาแบบว่าหัวค่ำมีมานั่งท่าตัวนี้ตัวเดียวหัวเช้าก็ท่าได้ท่าไปเลยแต่หัวเช้าอันถ้าใครกลัวว่ามันอีเนอะนะสักนิดนึงก็ยอดไปสักแค่ซ่องยอดก็พอ แต่ถ้าใครผิวแห้งก็ยอดไปเท้าที่ยาอีจัดนะเท้าที่บ้านมีตางเลย พอหัวค่ำมันสำหรับหัวเช้าเนี่ยสองหยด ถ้าอย่างคนพูดจากคนผิวผสมถึงผิวมันนะ เช้าสองหยด พอหัวค่ำถึงเราก็แบบว่าสี่หยดไปเลย แล้วก็นอนโบกๆ ให้แน่ๆ แล้วนอนไปเลย ตื่นมาบอกเลยว่า เฮ้ย พึงพอใจอะ มันบายใจนี่ พอเห็นผิวตัวเองตอนเช้า ผิวดีขึ้นจริง ไม่งั้นเขาอีมีกันทุกบ้านได้เพื่อ นี่คือยาสามัญประจำบ้านนะ ตัวนี้อันบอกเลย สุดท้ายนี่ถ้าใครอยากลองใช้ตัวนี้นะ เจ้า ANR เซรั่มมัน ก็ไปหา tester ที่เคาน์เตอร์ก่อนก็ได้ หรือว่าถ้ามีเพื่อนใช้อยู่ ก็ยืมมันมาหยดสักนิดหนึ่ง นี่มาทาแลหลังหูหลังแขนนะ แล้วแลสักครึ่งชั่วโมงว่าเรามีอาการแพ้ไหม แทนเป็นปื้นแดง มีแสบ มีคัน มีร้อน ถ้ารู้สึกพันนั้นปุ๊บไปล้างออกแล้วทำใจ ดีหวาแล้ว เราไม่ต้องเสียตังค์ตั้งแพงใช่ไหม แต่ถ้าไม่แพ้ก็กุมเงินให้ดีอย่างมีสติก็แล้วกัน <laughs> เพราะว่ามันราคามันฟาดแรงมากนะ ก็พันเพื่อไปหาซื้อออนไลน์เนี่ยระวังของปลอม ผมมันเอาจริงๆ ถ้าให้พูดแนะนำนะ เอาที่บายใจนะ ตรงนี้คือ ไปซื้อเคาน์เตอร์ดีหวา แค่ว่าต้องรอเคาน์เตอร์จัดโปรโมชั่นลดราคานะ เซลล์แบบ 20 30 หนึ่ง ได้ของแท้บายใจ สอง ได้ของแถม สาม ได้ราคาที่ลดลง พอลดลงมาแล้วรวมกับของแถมนะ มูลค่าก็พอๆ กับที่เขาขายออนไลน์นั่นแหละ บายใจหวาแล้ว เราไม่รู้อีก เกิดได้ของปลอม ไม่รู้เอาอะไรมาทาหน้า แล้วมันเป็นเคมี มันเป็นสิ่งสกปรกไหมก็ไม่รู้ ถูกไหม ไปจัดเคาน์เตอร์ว่านะ แต่ถ้ามีร้านออนไลน์ร้านไหนที่เพื่อนเราเขาใช้แล้วเขาซื้อกันมาแล้วเขาคอนเฟิร์มว่าร้านนี้ไว้ใจได้ ดี ของแท้แน่นอน ก็จัดนะ เอาที่จุดที่เราบายใจและเราก็สะดวกนะครับผม เอาวันนี้จากกันไปก่อนนะ อย่า พันเพื่อช่วยกดไลค์ให้ผมสักนิดด้วยตะ กดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งทิ้ง ให้เป็นกำลังใจผมสักนิดสักหุยนะ ว่าได้ออกมาทำคลิปต่อเนื่องเรื่อยๆ แล้ว บายใจในวันนี้นะ หวังว่าทุกคนก็บายใจนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิป แล้วก็วันนี้ต้องจากไปก่อน บ๊ายบาย さよなら さよなら ก็เป็นภาษาใต้ไปแล้ว